ผลงานดีมีลุ้นอยู่ต่อ ซี อี โอ เบติสลั่นอยากให้อันโตนี่เล่นต่อปีหน้า วันนี้เรามาพูดถึงอันโตนี่ครับ นักเตะต้องบอกว่าชาวบราซิเลียนที่เล่นอยู่กับแมนยูแล้วก็โดนปล่อยยืมมาให้กับเรอัลเบติสนะครับ อันโตนี่เนี่ยประเดิมสนามให้กับเรอัลเบติสครับ แล้วก็คว้ารางวัล Man of the Match สองเกม แถมยังยิงประตูได้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดครับลามอนอาราคอนครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของเบติสเนี่ยออกมาบอกเลยครับว่าผลงานดีแบบนี้เนี่ยก็อยากจะให้อันโตนี่เนี่ยอยู่ต่อนะครับในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยอันโตนี่ยืมตัวมาแล้วก็เริ่มต้นได้ดีครับซึ่งสัญญาการยืมตัวเนี่ยมันแค่ครึ่งฤดูกาลครับแล้วก็ไม่ได้มีออปชั่นการซื้อขาดไว้แต่อย่างใดแต่ว่า ซี อี โอ ของเบติสเนี่ยก็บอกว่าก็อยากจะรั้งอันโตนี่ให้อยู่ต่อครับเพราะว่าฟอร์มดีด้วยนะครับซึ่งอาราคอนซึ่งเป็น ซี อี โอ เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในสื่อท้องถิ่นแหละครับบอกว่าวันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับ ซี อี โอ ของแมนยูเราคุยรายละเอียดกันแล้วเราก็พูดคุยเรื่องของการยืมตัวอันโตนี่อยู่ต่อในฤดูกาลหน้าซึ่งก็มีความเป็นไปได้เบติสเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อแน่นอนครับเพราะว่าอันโตนี่เนี่ยมาด้วยราคาแพงครับแมนยูซื้อมาแพงดังนั้นเนี่ยถ้าแมนยูจะขายเนี่ยก็เชื่อว่าต้องขายค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ ซี อี โอ ของเบติสนะครับก็บอกว่าพูดคุยกับ ซี อี โอ แมนยูแล้วนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าปีหน้าเนี่ยอยากจะยืมอีกสักหนึ่งปีครับแล้วค่อยมาพูดคุยเรื่องของออปชั่นการซื้อขาดกันว่าจะมีโอกาสขนาดไหนนะซึ่งอันโตนี่เนี่ยก็ยังมีสัญญาอยู่กับแมนยูอีกหลายปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ถ้าแมนยูไม่ใช้หรือไม่ได้อยู่ในแผนของอโมริมเนี่ยก็มีโอกาสจะปล่อยให้กับเบติสยืมต่อก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าปีนี้ครับมาเล่นกับเบติสแล้วฟอร์มดีแล้วอยู่ในแผนของอาโมริมทันทีเนี่ยอาจจะดึงกลับไปในปีหน้าเพื่อเรียกความมั่นใจก็เป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันแหละครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็ต้องลุ้นก่อนเลยว่าแอนโทนีเนี่ยอย่าดีแค่สองเกมครับใครที่เป็นแฟนแมนยูอาจจะต้องเชียร์เบติสด้วยเชียร์อันโตนี่ด้วยให้โชว์ฟอร์มให้ดีอย่างน้อยเนี่ยถ้าเล่นเก่งมันเรียกราคาได้หรืออาจจะเอากลับไปช่วยแมนยูในปีหน้าก็เป็นไปได้ก็ต้องรอดูฟอร์มของเบติสแล้วก็อันโตนี่ว่าจะดีต่อเนื่องหรือจะดีแค่เกมสองเกมแรกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ